พันธะโคเวเลนต์ พันธะไอออนิก และพันธะโลหะ แตกต่างกันอย่างไร วันนี้พี่มีคำตอบมาให้น้องๆค่ะ
Savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid, what's happening? Bitch, what's happening? Bitch, I'm a savage.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RU Chem Class ในหัวข้อเรื่องพันธะเคมีนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาพูดถึงพันธะเคมีทั้ง 3 พันธะนะคะ นั่นก็คือพันธะโคเวเลนต์ พันธะไอออนิก แล้วก็พันธะโลหะนะคะ ว่าทั้ง 3 พันธะเนี้ยมีรายละเอียดแล้วก็มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ คือพันธะโคเวเลนต์ค่ะ พันธะโคเวเลนต์นะคะ จะมาจากคำว่าโคที่แปลว่าใช้ร่วมกัน แล้วก็เวเลนต์ที่ย่อมาจากเวเลนต์อิเล็กตรอนซึ่งหมายถึงอิเล็กตรอนวงนอกสุดของอะตอมค่ะ ดังนั้นคำว่าโคเวเลนต์นะคะ จึงจะหมายถึงอะตอมของธาตุที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันค่ะ ค่ะ โดยอะตอมของธาตุที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะคะ จะเกิดได้จากการที่ธาตุทั้งสองตัวนะคะ มีค่า EN สูงทั้งคู่ค่ะ ค่า EN หรือค่า electronegativity สูงเนี่ย จะหมายถึงว่าธาตุทั้งสองตัวนะคะ จะมีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนสูงทั้งคู่ค่ะ ซึ่งแปลว่ามันทั้งสองตัวเนี่ย จะรอรับอิเล็กตรอนอย่างเดียว แล้วก็จะไม่ให้อิเล็กตรอนกับใครค่ะ ดังนั้นนะคะธาตุทั้งสองตัวนะคะ จึงเกิดการแชร์อิเล็กตรอนร่วมกันค่ะ ค่ะ โดยที่พันธะโคเวเลนต์นะคะ จะสามารถเกิดได้ 2 กรณีค่ะ ก็คือการเกิดของธาตุอโลหะกับธาตุอโลหะ หรือธาตุกึ่งโลหะกับธาตุอโลหะนะคะ ค่ะ พี่ขอยกตัวอย่างเป็นคาร์บอนนะคะ ที่มี 4 วาเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 4 ตัวนะคะ ค่ะ คาร์บอนเนี่ยเป็นธาตุหมู่ 4 จึงมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 4 ตัวใช่ไหมคะ การที่จะทำให้ตัวมันเองเสถียรเนี่ย มันจึงต้องการอิเล็กตรอนวงนอกหรือว่าวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยให้ครบ 8 ตัวนะคะ มันจึงทำการแชร์อิเล็กตรอนกับไฮโดรเจนจำนวน 4 ตัวนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวมันเองเนี่ยมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนครบ 8 ตัวนะคะ ส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่แล้ว 1 ตัว การที่จะทำให้ตัวมันเองเสถียรเนี่ย มันจึงต้องการอิเล็กตรอนอีก 1 ตัวเพื่อที่จะทำให้มันเสถียรนะคะ จึงเกิดเป็นสารประกอบตัวนี้นะคะ ก็คือ CH4 หรือว่ามีเทนนี่เองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ พี่ขอยกตัวอย่างเป็นซิลิคอนแล้วกันค่ะ ซิลิคอนเป็นธาตุกึ่งโลหะนะคะ แต่ว่าอยู่หมู่ 4 เหมือนกับคาร์บอนเลยค่ะ นี่นะคะ ซึ่งเหมือนกับคาร์บอนเลยค่ะ การที่ตัวมันเองเนี่ยจะทำให้ตัวมันเองเสถียรนะคะ มันจึงต้องทำการแชร์อิเล็กตรอนกับไฮโดรเจนทั้ง 4 ตัว เพื่อที่จะให้ตัวมันเองเนี่ยครบ 8 ตัว นี่นะคะ เติมไปเลยค่ะ 4 ตัว นี่ค่ะ เมื่อครบ 8 ตัวแล้วนะคะ ตัวมันเองก็จะเกิดการเสถียรขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่พันธะที่ 2 เลยนะคะ นั่นก็คือพันธะไอออนิกค่ะ พันธะไอออนิกเนี่ยก็คือพันธะที่เกิดแรงดึงดูดระหว่างไอออนหรือประจุ ซึ่งมันจะเกิดกับธาตุที่เป็นโลหะกับธาตุอโลหะนะคะ พี่ขอยกตัวอย่างเป็น NaCl หรือว่าเกลือแกงนี่นะคะ ตัว NaCl เนี่ยน้องจะเห็นใช่ไหมคะว่าครูนะ น้องจะเห็นใช่ไหมคะว่าตัว Na เนี่ยมันให้อิเล็กตรอนกับ Cl เข้าไป 1 ตัว ในเมื่อ Na เนี่ยให้อิเล็กตรอนกับ Cl เข้าไป 1 ตัวเนี่ย ตัวมันเนี่ยจะเกิดประจุที่ติดบวกอยู่ น้องเห็นใช่ไหมคะตรงนี้ โอเค อิเล็กตรอนมันหายไป 1 ตัวมันให้เข้าไปเนี่ย ตัวมันจะติดประจุบวก ส่วน Cl เนี่ยเมื่อรับอิเล็กตรอนของ Na มาเนี่ยจะกลายเป็นประจุลบของตัวมันเองนะคะ เนี่ยจากประจุทั้ง2ตัวเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เกิดแรงทางไฟฟ้าเกิดขึ้น ทำให้ตัวมันทั้งสองคนเนี่ยเกิดพันธะไอออนิกขึ้นมาค่ะ ค่ะ นอกจากที่จะเกิดกับธาตุที่เป็นโลหะกับอโลหะแล้วนะคะ ยังสามารถเกิดได้กับกลุ่มไอออนบวกกับประจุลบ หรือกลุ่มไอออนลบกับประจุบวกนะคะ ในที่นี้พี่ขอยกตัวอย่างเป็นเล็กๆตรงนี้เลยนะ พี่ขอยกตัวอย่างเป็น NH4Cl เนาะ โอเค NH4Cl เนี่ย หนูจะเห็นได้ว่า NH4 ตัวเนี้ย พี่ขอวงเล็บนิดนึง NH4 ตัวเนี้ย เป็นพันธะโคเวเลนต์ โอเค พี่ขอเนี่ยเขียนรายละเอียดนิดนึงนะ มันจะเป็น N 4 ตัว โอเค จะมาทวนความรู้ เราจะต้องไม่ลืมความรู้อันเก่านะคะ นี่ N เกิดพันธะโคเวเลนต์กับไฮโดรเจน 4 ตัว โอเค ซึ่งตัวนี้หนูจะเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นพันธะโคเวเลนต์ แต่ว่าถึงมันจะเป็นโคเวเลนต์มันก็สามารถเกิดพันธะไอออนิกได้ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยเมื่อเป็น NH4 ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวมันอาจจะติดประจุบวก ส่วน Cl ตัวเนี้ยมันก็จะติดประจุลบ จึงทำให้มัน2ตัวเนี่ยเกิดแรงดึงดูดทางไฟฟ้าด้วยกันเกิดเป็นพันธะไอออนิกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ พันธะสุดท้ายค่ะ คือพันธะโลหะนะคะ พันธะโลหะนะคะก็คือพันธะที่เป็นพันธะของธาตุที่เป็นโลหะชนิดเดียวกันค่ะ ก็คือธาตุโลหะเนี่ยมันจะมีค่า electronegativity ที่ต่ำมากค่ะ ตัวมันเองเนี่ยจึงมีอิเล็กตรอนที่อิสระค่ะ มันจะวิ่งไปไหนก็ได้นะคะ การที่อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะวิ่งไปไหนก็ได้นะคะ มันก็เลยวิ่งไปจับกับโปรตอนของธาตุที่เป็นโลหะชนิดเดียวกันของอะตอมใกล้ๆเคียงกันนะคะ ตัวโลหะทั้งสองตัวแบบนี้นะคะ นี่อิเล็กตรอนตัวนี้เนาะโอเคมันอิสระมากมันก็เลยไปจับกับตัวโปรตอนตรงนี้ของธาตุที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จับกันไว้ยึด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 กันไว้เป็นแผลๆอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยเกิดการดึงดูดกันของพันธะ ดึงดูดระหว่างอะตอมโดยที่มีอิเล็กตรอน ของโลหะเนี่ยวิ่งอยู่รอบๆรอบๆรอบๆจึงเกิดเป็นพันธะโลหะค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูความแตกต่างของพันธะทั้ง3พันธะเลยนะคะโดยจะแบ่งเป็น พันธะโคเวเลนต์พันธะไอออนิกแล้วก็พันธะโลหะแล้วก็แบ่งเป็นสมบัติคือสถานะ ที่อุณหภูมิห้องความเหนียวหรือว่า การแบ่งสถานะเป็นของแข็งของมันอะแล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวการละลายน้ำแล้วก็การนำไฟฟ้าเนาะ ค่ะเรามาดูกันที่สมบัติอย่างแรกเลยนะคะก็คือสถานะที่อุณหภูมิห้องนะคะสถานะที่อุณหภูมิห้องของโคเวเลนต์เนี่ยจะมีทั้ง3สถานะเลยก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สค่ะต่อมาสถานะที่อุณหภูมิห้องของไอออนิกเนี่ยจะมีแค่ของแข็งนะคะส่วน โลหะเนี่ยก็มีของแข็งเหมือนกันแต่ยกเว้นปรอทนะคะที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง ต่อมาความเหนียวโคเวเลนต์กับไอออนิกเนี่ยจะถูกจัดอยู่ ว่ามีความเปราะค่ะความเปราะก็คือการที่เราเอาอะไรไปกระแทกมันแล้วมันเกิดการแตกหักออกจากกันได้ง่ายอะค่ะอันนั้นนะคะจะเรียกว่าเปราะแต่ว่าโลหะเนี่ยจะถูกจัดว่า มีความเหนียวเพราะว่าการที่เราจะเอาอะไรไปกระแทกโลหะเนี่ยมันจะไม่เกิดการเปราะค่ะมันจะเกิดการแผ่ออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆอะค่ะ มัน จึงมีความเหนียวเนาะจากนั้นเรามาดูกันที่จุดเดือดจุดหลอมเหลวโคเวเลนต์เนี่ยจะถูกจัดอยู่ที่จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำเพราะว่า พันธะที่ยึดมันไว้เนี่ยมีแรงดึงดูดที่น้อยมากเลยค่ะ พันธะพอมีแรงดึงดูดที่น้อยเนี่ยเวลาเราโดนความร้อนไปนิดนึงมันเกิดการแยกออกจากกันได้ง่ายค่ะก็เลยมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ต่ำ แต่ว่าพันธะไอออนิกกับพันธะโลหะเนี่ยจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยที่สูงเพราะว่าพันธะเนี่ยมันมีความแข็งแรงมาก จุดเดือดจุดหลอมเหลวของมันเนี่ยก็เลยมีความสูงมากตามไปด้วยนะคะ ต่อมาการละลายน้ำ พันธะโคเวเลนต์เนี่ยถ้าเกิดมันมีขั้วเนี่ยมันจะสามารถละลายน้ำได้ค่ะ ส่วนไอออนิกเนี่ยมันจะมีทั้งละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำแล้วก็สุดท้ายก็คือโลหะมันจะไม่ละลายน้ำค่ะ สุดท้ายนี้การนำไฟฟ้า พันธะโคเวเลนต์เนี่ยมันจะไม่เกิดการนำไฟฟ้านะคะ เพราะว่าพันธะของมันเนี่ยไม่มีตัวประจุเป็นตัวเกี่ยวข้องนะคะ การที่เราจะนำไฟฟ้าได้มันต้องมีประจุอย่างเช่นไอออนิกเนี้ยใช่ไหม การที่มันเป็นของแข็งเนี่ยมันจะไม่สามารถนำไฟฟ้าเพราะว่าประจุบวกกับประจุลบมันรวมอยู่ด้วยกันใช่ไหมแต่เมื่อถูกทำให้หลอมเหลวเนี่ยประจุทั้งสองตัวของมันจะเกิดการแยกออกจากกันจะทำให้ประจุ ของมันเนี่ยเกิดการนำไฟฟ้าได้ และสุดท้ายก็คือ พันธะโลหะเนี่ยมันจะเกิดการนำไฟฟ้าแน่ๆเพราะว่าอิเล็กตรอนของมันเนี่ยมีความอิสระมันก็เลยมีการนำไฟฟ้าที่สูงมากนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปสาระสำคัญของพันธะเคมีทั้ง 3 พันธะนะคะ หากน้องมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถไปถามได้ในกลุ่มพันธะเคมีของเว็บไซต์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ